เรามาดูกันนะครับว่าจะวุ่นวายแค่ไหนกันเชียว
ใครฟันกูวะอ๋อ
เยนเด้
เอ้ยพี่ไม้นั่งนั่งจงกรมทำไมเนี่ย
ตรงตรงมันไม่ใช่เดินเหรอ
จริงจริงจริง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้เจ็บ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 
โตะ
โอ้โห
โอ้จริงปะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งโอ๊ยมันสแกนมา
โอ้ย
โอ้ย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 
จะตาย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  รอเลยพี่
บอลแข็ง
มาเชล
เฮ้ยมันไอ้นี่มา โดนิ่งโดนิ่ง
โอ้ยคุมคุม
เฮ้ยมันเข้ามาไอ้เหี้ย
ห้าสิบห้าสิบครบ โอ้ยังไม่ทันได้ใช้แฟลชเลย
อะไรอ่ะ
ซีโร่แฟง
สวยจัง
โอ้ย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 
กินอะไรอ่ะ
รอรอพี่ระระเบิดเลด
อะไร ไม่ต้องรู้
เอ้า
ไป
skill C คืออะไรอ่ะ โอ้ย โคตรเท่
กูไม่เห็น
แบงค์แบงค์แบงค์มา
โอเค น้องอย่าเปิดแฟลชนะเต็มตาพี่
ไม่ไม่โดนพี่ไม่โดนไม่โดน
กูตาย
โอ้โหเหี้ย เลน่าโลเลน่าโลมันดูดเลือดละ
เออหมดหมดหมด
เออ
ว้าว
อันนี้มือนีออนนีออนมือใหม่สมัคร
ติด
โอ้โหพ่อง
หลับด้วยครับ แม่เข้าไปจัดมา
โอ้ร้อยยี่สิบโอ้ no
ลองมิดเข้านะ
โอ้ยสวยสวย
เนี่ยเนี่ย
สวยสวยสวยจัดสวยจัด
ตัวไม่เก็บปืน โอ้โห
ใครยิงกูไอ้หน้าหี
เนี่ยนะโคบอ่ะ
ได้ทายได้ทาย
โอ้โหอะไรกูเป็นแบบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
เนี่ย โอ้โห
อะไรวะ ไม่อยู่ไหนอะ
ยังไม่ได้บอก
ยังไม่ทันได้ใช้ skill เลยพี่
ก็เอาไฟวานะ วอแตก
โอ้โหยอะไรล่ะอะไรล่ะ
วาก็จะตายแล้ว
อีเหี้ยเอ้ย
วาตายแล้วแต่แผนปิดมากนะ มันดูดนะ
ดูดไปแล้วอะ
โอ้โห
โอ้โหระเบิด
โอ้โซว่า let's go แพนแพนแพน
โอ้ ไอ้เหี้ย
แพนพี่มาแพนมาแพนมาแพน โอ้โซว่า
เด็กไปไหนวะ
กูโดน
ดูก่อน
ออฟออฟออฟ
ดูแล้ว
โอ้โหเป้าเล็กมากอะ
กูผู้ไม่กลัวออฟ
เย
<laughs>
้
แล้วมันสไลด์ทำไมมันหลุดเหรอ
เออเข้าดังเฮ้ย
เอาไป
หยิบอ้อหยิบเฉย หยิบทำไมวะ โอ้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  พี่ผมตาย
ว่าไอ้หน้าหีมยิงอะไรของมึงเต็มไปหมดเนี่ย
<laughs>
โอ้
โอ้โห
หลบหลบหลบ
เฮ้ยโซว่าโซว่าเก้าแปดนะ
นี่ เลน่ากลับมาแล้วระวัง เอ้ยเลน่ายังไม่กลับ เอ เอฟ เค
ดูบนไว้ให้กูแทงอ่ะ
ไม่แผ่นเรา
มึงนี่มึงนะ
โอ้ย เก็บเก็บเก็บเลยพี่เก็บเลยพี่เก็บเลยพี่เก็บเลย
อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อยู่หลัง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 
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
โอ้
โดดข้ามเลยปะ
มาแล้วพี่ มาแล้ว
โอ้ยสีเล็บ smooth จัดโอ้โห
เฮ้ย เชี่ย
ดีเลย
ปืนดีปืนดี
นี่ คือจะยิงโดนเล็บขบมันเหรอ
ได้แล้วคือพี่จะยิงโดนหน้าม้ามันเห็นปะหน้าม้าปล่อยๆที่อยู่บน
แม่ยิงออก
<laughs>
ตัวให้ได้อะ
โอ้
เฮ้ยโอ้
โอ้
my god
โหย
โห
โอ้โหย
สัตว์เลย
โอ้โหยมาทุกอย่างเลย
ไม่เขาวู้ไม่แกเขาพูด
เฮ้ย
โอ้ยเอาลงเอารอ หาเล่นเนาะ เอาเลยจะว่าเลย
ว่าไม่รอวะ
โอ้ อยู่นี่มีตัว
มันจะแปลงว่าไม่กลาง เดี๋ยว ไม่ช่วยกันพี เดี๋ยวรู้แล้ว นี่นี่
สั่งชุดก่อน
นี่พี่หลบอ่ะมาพี่หลบอ่ะ
ดับเบิลอะ
ใช้ชุดเลย
ออกมาแบบปิดไฟ กันเลย ปิดล็อกอยู่ เอาเข้า
โอ้หกห้าหกห้า
ว่าแม่งเล่นเหี้ยอะไร
ก็มันมือนีออนมือสมัครเล่นไง
โอ้โห
ไม่ลงเลยเหรอ เฮ้ยมาแล้วล่ะเติมแล้ว
เอาเหี้ยควาย
<laughs> โอ้ย
เดี๋ยวมันกลับไปมาก่อน
ใครเดินมาว่าแม่งอย่างควายเลยอ่ะ
ไม่ไม่อาจจะไม่รู้ไง
เออคน
นี่คือปีแล้วอ่ะ
ให้มันตายก่อน
แล้วเธอจะกลับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาไปเที่ยวเนาะ
อุ้ย
เอออัน
กลับมาทำไม
โอ้
ตีอันตี
มาแล้วกลับมาแล้วเปลี่ยนเล่น
เชี่ยคม
เปลี่ยนเล่นแล้วเขาเปลี่ยนคนเล่นแล้ว มีวันเพื่อนตายนะไม่ช่วยมัน
หลัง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 เข้าหลังเข้าพี่วะ
ไป
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเอาดีแอเอาดีแอเอาดีแอ
โลโลโล โลมาโลมาโลมาโลหมดมัน
โอ้โห
เฮ้ยแล้วกูกำลังจะไปย้ายไซต์นี้
กำลังจะไปย้ายไซส์สไปอยู่นี่
<laughs> ย้ายเล่นย้ายตำแหน่งไงแบบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถอยมา ตั้งวองเอ้ยตั้งหลัก
ตั้งฮะ ตั้งวองเฉย
พี่ไม้รู้จักไหมตั้งวองคืออะไร
โอ้กูคุยกับกูทุกวันเรื่องเนี้ย
<laughs>
โอ้ย
โอ้ สองคนนี้ใครขาวกว่ากันครับ
สักคน
ที่นี่บูลลี่นะไอ้สัส
<laughs> ระเบิด
ไม่มี
<laughs>
มาเอาไม่ไม่มาไม่มาไม่มาเข้าได้
ไป
โอ้ย
I have อันตรี I have อันตรี
โอ้
เฮ้ย
เข้ากันละ
กูโดนเหี้ยเลย
นะ
โอ้ปืนมันหายปืนมันหายยิงไม่ตาย ปืนมันหายแต่ยิงไม่ตาย
เฮีย
โอ้
โอ้ย
โห โอ้โห
โกดที โกดที
โอ้โยนเกมอ่ะโยนเกมอ่ะ
เฮ้ย
เอาดีนะเอาดีนะจริงๆอ่ะ
โอ้โห เศษโดนไปเจ็ด
ดีนะ เอาดีแล้ว
โอ้มันเล็งมันเล็งรอไอ้เหี้ย
อะไรดำแล้ว เออแล้วเราเผา
โห
โอ้โห โอ้โห
กินแล้ว
ผมไหว
ใจเย็นน้อง ใจเย็นน้อง
โอ้ เช็คขวาเช็คขวาด้วยพี่ โอ้ไม่ตายไปสิบ เออ
โอ้โหครบร้อยสิบสาม
โอ้โห
โอ้ยหน้ากูมืด
เวอร์เวอร์
มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
ข้างในข้างในอยู่ข้างในพี่อยู่หลังหลังอันนี้ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เลน่า
อยู่ทุกสารทิศ
โอ้เอาเอาเอา
ชุบทำไมไว้
อ๋อร้านเราร้านเราร้านเรา
โอ้ยเข้านี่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 
โอ้ โอ้โอ้
โอ้ยเข้านี่
เอาเอาจุดชนวนเอาไอ้ยาย อายายา
นี่เป็นบาร์บี้
ออกไม่ได้กักขังตัวเอง
เออบอบอบบูทบอบูท
รอแป๊บพี่รอแป๊บ
โอ้ยไอ้เหี้ยนี่คมไอ้จัด
โอ้ยมิดมาแล้วน้อง
เชี่ยเลยนะคมไอ้เหี้ย
โอ้ย
มิดนะมิดนะ
โอ้ย
โอ้ย
รู้รู้
ฆ่าตัวเอง
ไม่
เกือบตาย
อะไรนะ อะไรมก
ไม่คิดจะเข้ากันเลย
ดีเลย
ผมจะเซตจนกว่ามันจะเข้า
โอ้ชอบได้
โอ้
โอ้
ยังไม่ทันได้ยิงเลย
กูว่าจะเติม
โอ้โห ฆ่าตัวเองฆ่าตัวเอง เอาเพื่อน
โอ้ยมาเข้ามาแล้ว
โอ้โหมันวอมันไอ้ยา
เฮ้ยครบแปดสิบ
มันวอมันวอพี่ระวังข้างบน
ตายแล้ว
เอ้า
คือถ้าถ้าคุณตายผมผิดหวังในตัวคุณมาก <laughs>
ดูหายหมดซื้อสโมกไอ้
เฮ้ย
อ้าวกูซื้อมาลูกเดียวเพื่อน
เอาวะ
แล้วกูซื้อลูกที่แล้วกูใส่
โอ้ยสามตัวเลี้ยงเหลือ
สวย สวย ไม่มีสโมกนะน้อง
แต่ยังมีผมอยู่ไม่ต้องกลัว
ครับ อะไรนั่นเนี่ยอยู่ช่วยหน่อย
อยู่อยู่หน้าไซต์แหละ
ถอยมาถอยมาถอยมา
เดินได้เดินได้มันมองไม่กดหรอกเห็นน้องกดแล้ว
สไปอยู่
เฮ้ยลูกพี่ถอยหน่อยมองไม่เห็น
โทษครับโทษครับ
โอ้ยน้องเดินไปเลย
เฮ้ยสโมกนี่สโมกนี่มันสโมกนี่ มันสแกนมาอย่างเงี้ย
ยัดเลยนะครับ ไปไปหนึ่งว่ะ
ฮ่ารู้เว้ยรู้มือ
อาจจะกลับหรือเปล่านะ
โอ้กูโดนเนี่ยโดนติ๊กตึ๊กแต๊ก
โอ้ยโคแปดสิบเฮ้ยเอ้ยกูยิงไม่โดนเลยว่ะ
มิดมิดแล้วไปมิดแล้ว อร่อยเลย
นี่วันนี้เราแชมเปี้ยนมาว่ะ
เฮ้ยมาขึ้นมาโอ้ยไอ้เหี้ยตกใจ
โอ้ย โอ้ยอ่ะถ้าไม่มีบุญทีพี่ก็ตายอ่ะ
เงียบหน่อยครับเงียบหน่อยครับ
โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยว
ว้าว
เดี๋ยว
โอ้โห
อุ้ย พี่
โอ้โห
โอ้พี่ไอ้เหี้ย ของจริงจริง
ไอ้
โอ
โอ้ยจ้าเอ๋จัด
้
เพราะว่าดูไรมาเลยเลยเพราะว่าดูอยู่ได้
โอ้ยมิดมิดมิดเยอะมิดเยอะมิดเยอะ
โอ้ยไปตก
มีแล้วเขามีแล้วเขามีแล้ว
สไปตกสไปไปตกพี่ผมผมมีนี่ดักแล้วมันก็ต้องโดนสักทีดี
กลับเลยเหรอได้ตกวะ
สไปตกนี่พี่
เออกลับหมดเลยเลยเหรอ
กลับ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 มากลับมาอันวากลับมาพี่อันวากลับมาโอ้โนกลับมากลับมาได้บ่
วิ่ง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 ให้กบ
วิ่งจิ๋หายอ่ะ
ไอ้รู้ว่าเดี๋ยวโดนฆ่าตายกูว่า
โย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  what's up
กบตายเข้า
โอ้ยโอ้ย
ไม่เข้าอ่ะเพราะว่าไม่เช็ค
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนไปอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ไปไปได้แปดแล้ว
โอ้เจ็บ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 โดนฆ่าสิฆ่าตายอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เหี้ย
วิ่งหนีกูอยากวิ่งกระสุนกูว่ารู้ว่า
มันคืออะไร
รู้ว่าหลบกระสุน
ซื้อให้หน่อยครับ
เหี้ยว่ะ
ซื้อให้หน่อยครับ
คืออยากอยู่
อย่า
ไอ้เหี้ยโคตรหาย
อยู่กับเข้าเลยนี่ก็ว่า
กูยิงไม่โดนอ่ะมีอยู่ยี่สิบสามสิบแบบไม่โดนยิงยิงอยู่แบบเม็ดเดียวอ่ะสุดท้ายโดน
นี่ขอ ขอแชมเปี้ยนหน่อยสลับกัน
โอ้ซะด้วย
โอ้ย
โอ้ยเล่นมันแอคซิเดนจริงไหมเนี่ย
ที่แก
ตายมึงตายไม่หมด
รอมันลงรอ
ผมคิดนี่คือวันตายของเจ้า
มาเข้ายัง มาเข้ายัง
เข้าแล้วพี่เข้าแล้วเข้าแล้ว รอหน่อยรอหน่อยอร่อยแน่
เดี๋ยวมีคนด้วย
เอาจริงไหมมาดูกัน
มันปิดประตูนะ
โอ้โห
วางที่วางที่วาง
ไอ้ที่นี่คมไอ้ที่นี่คม
ลองมันดักอยู่ตรงนั้นแหละ เฮ้ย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 คือเดินยิงกับกระสุนดีเข้าหัวได้ยังไงครับเนี่ย พังประตูเลย เอาเด้เอาเด้เอาเด้
ไปไม่ได้บอก
โอ้โห
โอ้โหวอ
โอ้โหขี้ขาดวะ
ตายหมดตายหมดโลโลโล
มันโลมันโล
ขี้ขาด
โลสองตัวโลสองตัวเลยเป็นตัว
เสร็จโลเสร็จโล
มันดัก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 
เออโลโล
คุณอย่าเพิ่งก้มหา skin ดิครับ
สู้สู้สู้
อีตัวโลมากโลมาก
ไม่ผมไม่เห็นเป้า
อยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังมันมันมันมาหาปีแล้วมันอยู่ตรงนั้นแหละรอเลยไม่ทันแล้ว นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ <laughs> โอ้แมทพอยแล้ว
ด้วย
ซื้อ Vandal ให้หน่อยครับกะเพราหมูกรอบ
อืมเลยนะ
ไหนๆก็ลาดเราแล้ว เคลียร์ไม่ลงก็คงต้องลุย
อืม
อะไรอะไรรู้ดี รู้ลงรู้ดีนี่
บีมเธอจะเล่นอีกไหมตาหนึ่ง
นี่ตาหนึ่ง
ไม่เธอจะเล่นอีกไหมจบตอนเนี้ย
ไม่ได้ตาหนึ่ง นี่
เราเล่นเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
นั่นว่าในตู้เย็น ลงทุกอย่างเลยนะ
ระวังโดนระวังโดน
โอ้
เอาหมดแล้ว
ตัวตายยอตาย
พี่ไม้
โอ้โหเรียบร้อยแล้วเตรียมจีจี
จีจีเลย แถมอีซี่ให้ด้วย
เฮ้ย
อย่าเพิ่งเฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยเดี๋ยวเหลือง
เฮ้ย
เฮ้ย
เร็วอะ
พี่เรียบร้อยแล้ว ระเบิดแล้วครับพี่เจต้า พี่ดึงกู้เลยครับพี่ไม่ต้องสนแล้ว
อุ้ย
พี่มันดึงกู้เลย สักครู่นึง
โอ้ จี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 